สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบนะครับเนาะ นะครับผม อีสานคืนถิ่นนะครับพี่น้อง กินข้าวแลงนะครับเนาะ กินข้าวแลง ตำบักหุ่ง ตำบักกอ ตำบักกอใส่อันปลาหมึกน้อยครับ มีก้อยเนื้อนะครับเนาะ นี่นะ เอาเลยครับ กับบัก นี่ ผักบักแตงน้อยบ้านเฮา กับบักกัน ถั่วพู มา มา มานะครับ กินข้าวครับผม ลองมาครับ น้องเอ้ย เนี่ย แซ่บเลยเนาะ เออ ปลาหมึกหน่อยนึง แตงหน่อย แตงหน่อยบ้านเฮา เนี่ย แตงปลอดสารพิษ กรอบครับ ข้าวเหนียวเนาะ มีจานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเลยพี่น้องเด้อ มีหยังให้กินไปครับพี่น้อง หอม โอ้โห เกลือเนาะ แซ่บๆ ผมก็ปลาหมึกน้อยตัวหนึ่ง ไปบอกครับ คือคำใหญ่ คำน้อยบ่แซ่บหรอก กินโลด ระวังตายนะ ตายบ่ได้กินแนวแบบนี้ นี่เขาจุดธูปให้แล้วนะ โลด ดังพัดลมบ่ ดังวือๆ เนี่ย ปิดไว้ก่อน มันดังวือๆ เก็บไว้คลิปบ้านๆ นะพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดคลิปอิหยัง เอาแนวนี้แหละเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวคำมา คำน้อยๆ ครับพี่น้องเนาะ เอาแม่ ดากของผมเลย คือมากินโลด ยามตายบ่ได้กินดอก ฮ่าฮ่า เอาละ กินครับกิน แต่ว่ามีชีวิตอยู่น่ะ ผมก็บ่ไปตัดได้ครับ แบบนี้ โอ้ ขี้มูกก็ไหล โอ้ เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย พริกน้อยเดียวอยู่ ขี้จวกจวกไปเลยเนี่ย <laughs> เอา กินไปแล้ว บักแตงอิหยัง บักแตงลายบ้านเฮา บักแตงลาย แต่ก่อนปลูกนำไฮ่นำนา บักแตงนี่ล่ะ ครับ น้ำดำนา ไปกลนหยอดไว้ หยอดไว้นำโพน นำโพนบักพริก มันกรอบดีอะ บักแตง กรอบดี ก้อยพี่น้อง ก้อยงัว ก้อยงัวบ้านเฮา ฝักมุนๆ ใส่พริกผงข้าวคั่ว บีบบักนาวหัวลงไป เบิดแต่ซาดเลยพี่น้อง เนี่ย บักถั่วพู บักถั่วพูนำคะน้านำโพน บ้านเฮา เอาในมันไปหยอดไว้ ผู้เฒ่าเอาในไปหยอดไว้ ขึ้น เนี่ยบักถั่วพู กินกับตำมะกออยู่ โอ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ย คักหลาย จังหวะก็กรอบ เราก็คิดฮอด สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มีหยังให้กินเนาะ นำไร่นำนา ได้ปลาข่อน ได้ปลาซิว ได้หยังมาเอาะมาอ่อมกิน ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า แล้วคาบไปพี่น้อง ปลาแดกกันแงดๆ อยู่นำเถียงนา ตำมะกอขึ้นก็แซ่บอยู่เด้อ ปลาแดกแงดเนาะ แล้วคาบไป เอ้า ส่ำนี้แล้วครับ มันสิโดนโพด อยากนำผมก็มาครับ กิน ขอบคุณครับ